สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องของหญ้าหญ้า คือตอนแรกอะนะครับ ที่เราทำนะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าหญ้ามันเยอะมากน้อยแค่ไหน ถูกไหม บางคนโละป่ามันป่าอ้อย เวลาทำให้น้ำอะไรหรือหยอดแห้งหรือทำอะไรก็แล้วแต่ พอปลูกไปเสร็จปุ๊บ หญ้าไม่ค่อยมี ตอนนั้นนะ แต่พอเริ่มได้สักยี่สิบวัน โอ้โห เราชะล่าใจ สามสิบวัน เราปล่อยให้หญ้ารก แล้วเราหว่านปุ๋ย เรียบร้อยครับ ทีนี้ผมจะมาบอกนะครับ เวลาเก็บหญ้าเทคนิคมันเป็นยังไงนะครับ เทคนิคมันเป็นยังไง ทำไมถึงเอาหญ้าอยู่นะครับ คุณผู้ชมเห็นมันสีอ่อนๆ ออกเหลืองๆ เป็นหย่อมๆไหมครับ นะครับ เทคนิคนะครับ ทำยังไงให้ข้าวโพดเนี่ย มันไม่มีหญ้า ถ้าทุกรอบเราทำเรามันหญ้ารกทุกรอบจบนะครับ หญ้ามันสำคัญยังไง จริงๆเราทำเกษตรเราก็รู้อยู่แล้วว่าศัตรูพืชคืออะไรอะไรเงี้ย ศัตรูของพืชที่เราปลูกมันมีอะไรบ้าง หนอน หญ้า ถูกไหม อากาศ แค่นั้นเอง เอ่อ เรื่องหญ้านะครับ หญ้ามีหลายชนิด ใบแคบใบกว้างนะครับ หญ้าประเภทไหนที่มันเยอะๆนะครับ หญ้าขน หญ้าแห้วหมู หญ้าเสี้ยนผี หญ้าอะไรพวกเนี้ย คือมันมีอยู่ในไร่นะครับ หญ้าที่ฆ่าแล้วไม่ตาย อันดับหนึ่งครับ ต้องเรียนให้ทราบว่าอันดับหนึ่งคือแห้วหมู มันเป็นหญ้าประเภทหัว คือต้นมันตายอะแต่หัวมันยังอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมันฟื้นได้ไหว แต่ถ้าเป็นหญ้าพวกอย่างอื่นเนี่ย แป๊บเดียวนะครับ หญ้าแห้วหมูก็จะสารประเภทมีโซไตโอนนะครับ ถ้าเป็นชุดเจียไตก็จะไม่ไม่ไม่ตายนะครับ อันนี้ฉีดยาพวกคาลาลิสพวกอะไรนี้นะครับ เราก็ต้องดูดูประเภทหญ้า อ่ะ มาเกินก่อน อ่ะ เกินไปละ ทีนี้นะครับ มาเข้าเรื่องว่าความสำคัญของการเก็บหญ้าเป็นยังไง คือหญ้ารกอ่ะนะครับ ถ้าเราปล่อยให้หญ้ารก พอเราใส่ปุ๋ยข้าวโพดกินไม่ได้เต็มร้อยนะครับ ถูกไหม หนึ่งละ สอง ถ้าหญ้ารกนะครับ หนูครับ เป็นที่อยู่ของสัตว์นะครับ คุย ขุยหนูขุย โอ้โห ให้เต็มหมดนะครับ นะ สาม หญ้านะครับ แย่งน้ำ ไม่ใช่แย่งปุ๋ยอย่างเดียว แย่งน้ำด้วยนะครับ แล้วมันทำให้เอาง่ายๆ ถ้าหญ้ารกอ่ะ ข้าวโพดไม่โตครับ ข้าวโพดเหลืองแกนแกน คุณเห็นเป็น เป็นหย่อมไหม ตรงนั้นนะแห้หมูเยอะครับ ผมต้องเอายาไปซ้ำอ่ะ เพิ่งฟื้นขึ้นมาเนี่ย ปกติมันเหลืองนะครับ มันไม่ได้เขียวอ่อนนะ เห็นไหม กล้องไม่ได้หลอกตานะครับ ดูนะ คือมันไม่ใช่เป็นแอ่งเป็นอะไรนะน้ำมันไม่ขังเลยนะ แต่หญ้าข้าวโพดไม่โตเห็นไหมตรงนู้นเห็นไหมตรงนู้นเห็นไหม เดินไปดูครับให้หมูเยอะนะครับ ตอนนี้ก็เก็บอยู่แล้วล่ะเรียบร้อยเก็บเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ คือวิธีการเก็บหญ้าของผมนะ ฉีดนะครับ ตอนนี้นะ ฉีดสองรอบ เราทำข้าวโพดนะเราถ่ายปันหยอดไม่ว่าจะหยอดแห้งหรือหยอด แบบมีความชื้นก็ตามนะครับพอขึ้นมา ไม่เกินยี่สิบวันต้องหยอดต้องฉีดหนึ่งรอบ สิบห้าถึงยี่สิบคุณต้องฉีดหนึ่งรอบนะครับ ฉีด เราก็ต้องดูก่อนว่าหญ้าในในข้าวโพดเนี่ยมีอะไรอ่ายาที่ฉีดกาดข้าวโพดได้มีไม่กี่ตัวครับมีโซไตโอนมีอาตาซีนยาคุมนะครับ อ่าอย่าเข้าใจผิดว่าพวกคาลาลิสเป็นยาคุมอ่าเป็นยาคุมบวกยาฆ่าครับ ถ้าเราเจ็ดวันแล้วฉีดพวกนี้ข้าวโพดเราไม่โตนะครับข้าวโพดเราตายยุบย่อยไปเลยก็มีนะครับ เรา ไม่ต้องคุมก็ได้นะครับแต่ถ้าหญ้าเราน้อยปริมาณน้อยไม่ค่อยมีหรืออะไรเราก็คุมก็ได้ เอ้ยมันแล้วแต่มันแล้วแต่นะครับ หรือหญ้ามันมากมันเยอะเลยรอบที่ผ่านมามันเยอะเลยเราคุมเจ็ดวันก่อน ทีนี้เรามาฆ่าสามสิบวัน นึกออกไหมยี่สิบห้าวันฉีดทีนึงแล้วฉีดยาหนอนต่อไปแล้วก็ใส่ยา ฆ่าหญ้ายาคุมฆ่าเหมือนเดิมนะครับ คือสามารถฉีดติดกันได้เลยนะครับ ผมฉีดยาหญ้าติดกันสี่วันนะครับ ยี่สิบเอ็ดวันผมฉีดทีหนึ่งฉีดอีกทียี่สิบห้า ยี่สิบหกวัน ก็คือให้น้ำครั้งแรกเสร็จปุ๊บหญ้าจะขึ้นครับเป็นจำนวนมากเลยดอกหญ้าหญ้าอะไรก็ตาม ขึ้นเสร็จปุ๊บฉีดยาครับฮอร์โมนยาหนอนฮอร์โมนจะไปฉีดไปเลยครับพร้อมกันเลย เสร็จปุ๊บนะครับ ให้น้ำเสร็จปุ๊บรอแห้งครับก่อนที่จะให้น้ำนะครับก่อนที่จะให้น้ำ ฉีดยาอีกรอบหนึ่งก็คือเก็บยาเก็บยาหญ้าอีกรอบหนึ่งพร้อมยาหนอนฮอร์โมนจะใบเหมือนเดิมนะครับ เอ่อไม่ต้องฉีดยาตัวเดียวหรอกยังไงก็อยู่ นะครับมีโซไตโอนบวกอะตาซีนนะจะเป็นเมอร์เทคจะเป็นคาลาริสหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้เป็นสารตัวนี้ผมจะบอกแค่ ชื่อสามัญเราไม่ได้บอกผมไม่ได้บอกว่าเออจะต้องใช้คาลาริสนะต้องจะต้องนู่นจะได้ไม่ใช่นะครับผมจะเน้น เป็นชื่อสามัญมากกว่านะครับไม่ว่าคุณจะฉีดยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ยาสองตัวนี้ก็เป็นสามัญประจำบ้านของข้าวโพดเลย ส่วนยาหนอนก็มีอ่าอีมาเมกตินเบนโซเอตคุณจะบวกอะไรก็แล้วแต่ลูเฟโนลอนหรือคุณจะบวกอะไร มันแล้วแต่คุณดูสถานการณ์เป็นหลักนะครับ เอ่อในในคลิปเนี่ยอาจจะเห็นสีอ่อนๆนะ แต่ของจริงมันเขียวๆนะครับ มันหลอกตานะมันดันแสง เดี๋ยวต้องถ่ายตอนเช้า อันนี้ก็หกโมงครึ่งละ ข้าวโพดอันนี้สามสิบวันแล้วนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบห้านะผมหยอดยี่สิบห้าเดือนที่แล้วนี่ยี่สิบห้าแล้วนะจะเอวแล้วนะครับ บางที่ก็ประมาณฟุตหนึ่งนะ นะครับ เดี๋ยวเราก็อันดับต่อไปผมจะใส่ปุ๋ยรอบที่สองแล้วนะครับอ่ะกลับมาที่หญ้าก่อนนะครับ ถ้าเราเอาไม่อยู่จนสาหัสสากรรจริงๆนะครับ เราเอาไม่อยู่จนจนมันโตเท่าข้าวโพดแล้วข้าวโพดเราจะต้องเอาไว้นะครับไม่โละ ให้เก็บ เดี๋ยวรอรถผ่านก่อน อ่ะ ให้เราเก็บนะครับเอาแบต นะแบตยี่สิบลิตรยี่สิบห้าลิตรเก็บทีละร่อง โดยใช้ยาเผาไหม้ นะครับ ยาเผาไหม้บวกยาคุม ยาเผาไหม้มีอะไรอะกลูโฟฟิเนตแอมโมเนียนะครับอย่าใช้ไกลโฟเซตนะ อย่าใช้ดูดซึมนะครับ ใช้ยาเผาไหม้ แล้วก็ บวกนะครับ คาลาลิตก็ได้ถังหนึ่งก็ใส่ เผาไหม้สองลิตรลิตรครึ่งก็ได้ใส่คาลาลิตขวดหนึ่งนะครับใส่จับใบลิตรหนึ่งนะครับ จับใบถูกๆก็ได้ นะหรือจะเป็นตัวแพงก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วก็ใส่ยูเรียสักห้าโลนะครับคนไป เสร็จปุ๊บเราก็ฉีดยาหญ้าครับ อ่าเราก็ฉีดน้ำเดโรเจนไปด้วยนะข้าวโพดเราจะได้เขียวไปด้วยนะครับ นี่คือการแก้ปัญหาของหญ้าในระยะสุดท้ายแล้วนะครับ ระยะสุดท้ายเลยนะโอ้โหกล้องมันดันแสงนะครับตอนนี้จะทุ่มแล้วนะ อ่ะ คุณเห็นไหมครับ หญ้าเสี้ยนผีนี่ตายเรียบนะครับอันนี้เขายุบอยู่แล้วนะ ในไร่แปลงต้นสักเนี่ย มีแค่หญ้าเสี้ยนผีกับแห้วหมูแค่นั้นเอง ผักเสี้ยนผีมันใกล้ๆอ่ามันฆ่าง่ายครับ มันฆ่าง่าย มันมีหลายกรณีนะครับเราคุมก่อนแล้วเราก็มาฆ่าสามสิบวันหรือจะให้ อ่าไม่ต้องคุมให้มันเกิดเลยสิบห้าวันเราฆ่าทีหนึ่งแล้วสามสิบวันนะครับหรือยี่สิบห้าวันก็มาฆ่าอีกทีหนึ่งสองรอบ สุดท้ายค่าการใช้จ่ายไม่ต่างแต่มันใช้ในกรณีแตกต่างกันนะครับ เอ่อเช่น หญ้าเรารกจัดเลย รกมากนะครับรอบที่แล้วเราทำเลยรกมากคุณต้องคุมนะครับ เพราะอะไร ปริมาณหญ้าที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ข้าวโพดเนี่ยมันโตไม่ทัน ข้าวโพดไม่โต มันแย่งสารอาหารมันแย่งความชื้นมันแย่งหมดทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องคุมไม่ให้มันเกิดก่อนนะครับให้มันเกิดช้ากว่า ข้าวโพดของเรานะครับอาทิตย์หนึ่งห้าวันสิบวันอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บสามสิบวันเราก็มาฆ่านะครับเราสูบน้ำใส่ครั้งแรกแล้วก็เฮ้ยเหม็นมันขึ้นแล้วเราก็จัดการเสียนะครับอย่าพอชะล่าใจเห็นต้นหญ้ามันเล็กๆแล้วข้าวโพดเราโตแล้วอย่าชะล่าใจ เผลอแป๊บเดียวมันโตเท่าข้าวโพดนะครับ เพราะฉะนั้นเราฉีดซ้ำครับ ตราบใดที่เรายังเห็นหญ้าเห็นดินอยู่เราฉีดได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองไปแล้วนะครับ มองไปแล้วนะมองไปแล้วข้าวโพดเนี่ยมองไม่เห็นดินเลยเนี่ยมองไปในไร่เนี่ยดินก็ไม่เห็นอะไรไม่เห็นพอเวลาเราฉีดยาหญ้ามันลงไปไม่ถึงหญ้าเพราะฉะนั้นเราต้องทำไงครับเก็บหญ้าครับเก็บทีละร่องครับ เอาหัวฉีดเก็บทีละร่องครับเผาไหม้เก็บอันนั้นคือระยะสุดท้ายถ้าเราทิ้งไว้นะครับแล้วเราใส่ ปุ๋ยในระยะสองสาม หญ้าจะมหาศาลข้าวโพดจะไม่โต ข้าวโพดจะแก่น นะครับ คือมันจะสองจิตสองใจในการโละเลย มีโอกาสโละได้เลยครับทั้งๆที่เรา ทำให้ข้าวโพดมันโตขึ้นมาอย่างดีอย่างสวยเลยข้าวโพดขึ้นมาดีมากเลยแต่เก็บหญ้าไม่อยู่นะครับปุ๋ย ใส่เยอะก็ไม่ดีใช่ไหมถ้าหญ้าเยอะก็ไม่อยากใส่น้ำก็ไม่อยากใส่เพราะฉะนั้นทำไงโละครับ มีเยอะแยะให้เห็นทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง เอ่อพินิจพิจารณานะครับ แล้วก็แก้ไขให้เป็น อันนี้คือประสบการณ์นะครับ ไอ้ที่พูดมาเนี่ยโดนหมดแหละ <laughs> ไอ้พูดนี้พูดที่พูดมาเนี่ยจ้อยจ้อยเนี่ยคือโดนมาแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ไม่ต้องโดนอีกถูกไหม เออไม่ต้องโดนอีกฉีดยาครับซ้ำได้ครับสามวันซ้ำสามวันซ้ำซ้ำได้สามรอบก็ซ้ำไปเลย คือยาเก็บหญ้าฉีดกาดไปเนี่ย สามรอบครับ แต่ถ้าแห้หมูก็ไม่มีแต่หญ้าขนหญ้าอะไรเยอะมากเลยหญ้าหญ้าใบกว้างอะไรพวกเนี้ยเอาชุดเจียไตอยู่ที่สุดแต่ถ้าแห้วหมูเยอะมากเลยไม่มีพืชชนิดไหนเลยไม่มีหญ้าชนิดไหนเลยมีโซไตโอนโบอาทาซินคาลาลิสเมอร์เทค นึกไหมครับชุดเจียไตพันกว่าบาทไม่ไม่อยู่นะครับ ผมท้าประกันเลย ผมรับประกันผมท้าเลย แห้วหมูไม่อยู่ ผมบอกเลยแห้วหมูไม่อยู่ มันจะมีแห้วหมูซองนะครับยาแค่หมูซองซองละหกร้อยมั้ง ฉีดได้ห้าไร่อะไรเงี้ย ผมไม่แนะนำให้ฉีดกาดอ่ะ คือฉีดเก็บร่องเออถ้าแห้วหมูเยอะฉีดเก็บร่องเนี่ยเรียบร้อยนะครับเป็นยาประเภทดูดซึม เฉพาะแห้วหมูนะครับข้าวโพดไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณเอาดูดดูดซึมไกลโฟเซตมาข้าวโพดตายหมดนะครับบอกเลยหรือเผาไหม้นะครับผสมเผาไหม้ไปด้วยผสมคาลาลิสไปด้วยแล้วก็ยาฆ่าแห้วหมูโดยเฉพาะนะครับเป็นซองเป็นผงอะนะครับนั่นก็ได้เหมือนกัน ทำมันเยอะจริงๆเยอะแบบโอ้โหแน่น ทำไปเรื่อยๆครับสองรอบบางละ เนี่ยถ้าเราทำอย่างเงี้ยเดินแทบจะไม่มีเดินแทบจะไม่มีหญ้าเลยโอเคเลยนะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปต่อไปก็ข้าวโพดเขาจะโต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 เสร็จหญ้าเขาก็จะไม่โตละ รากข้าวโพดเขาออกหากินได้ทั่วพื้นที่ หญ้าก็จะไม่มีสิทธิ์แล้ว นะครับ เนาะ อันนี้คือความสำคัญของของหญ้า นะครับถ้าเรามองไม่ออกมองไม่ได้ ก็เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ เราต้องรู้สึกตัวให้ไวนะครับ มันวันต่อวันจริงๆอะ ถ้าตอนนี้ยิ่งราคาประมาณนี้หกบาทเจ็ดบาทไม่เกินเนี่ย ถ้าเรายิ่งปล่อยปละละเลยได้ไล่ไม่ถึงเกวียนไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลต่อไร่เนี่ยเจ๊งนะครับ ยิ่งเราจ้างเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราจ้างทุกอย่างเจ๊งนะครับผมบอกเลยผมเตือนเลยอย่าทำ ถ้าเกิดเราทำเองไม่ได้บ้าง ให้น้ำก็ไม่ได้จ้างให้น้ำก็จ้างฉีดยาก็จ้างใส่ปุ๋ยก็จ้างนะครับให้เขาดูแล ยิ่งเราไม่มา ดูเลยให้เราให้คนงานดูเจ๊งนะครับผมบอกเลยเจ๊งแต่ถ้าเกิดว่าเขามีความชำนาญ อันนั้นก็ใช้ได้นะครับก็ต้องดูเอาแล้วเราก็ดูตามไปด้วยนะอย่าปล่อยปละละเลยอย่าชะล่าใจผมบอกเลยว่า เจ๊งแน่นอนมีคนทำ เอ่อมันมันใช่ไหมปีก่อน เอ่อคือทำมันมาตลอดอะ เงินก็มีเก็บมีใช้อยู่ตลอดพอมาทำข้าวโพดได้สองปี เป็นหนี้ธกสอย่างเงี้ย คือต้องทำให้ถูกนะครับต้องมาให้ถูกทางถ้าเกิดว่ามันเจ๊งก็เจ๊งเลยมันได้กำไรก็คือได้กำไรเลยนะครับมันอยู่ที่ความรู้ของเราและความเข้าใจความขยันและความใส่ใจขยันอย่างเดียวแต่ ไม่คิดเลยก็ไม่ได้นะครับเราต้องคิดเยอะๆมากกว่าทำอย่าไปทำมากกว่าเยอะมากทำเอ้าเอาลิ้นพันกันละ เอออย่า ทำ มากกว่าคิดนะครับอันนี้คือคติประจำใจของช่องเราเลยเนาะเราเป็นเกษตรกรที่ขี้เกียจ เราเป็นเกษตรกรต้องขี้เกียจ ทำ แต่ผลงานเราต้อง ดีกว่าชาวบ้านเขานะครับนี่คือคติประจำใจของช่องเรานะครับ ก็สงสัยยังไงติดตามรับชมตอนต่อไปหรือโทรมาสอบถามนะครับขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับมืดละ